รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ล้านนาธรรมล้านนาไทย สาธุชนใส่ใจ สดับ สาระน่ารู้พร้อมสับ น้อมรับสายทานศรัทธา
ขอเจริญพรท่านผู้ชมรายการล้านนาธรรมล้านนาไทยทุกคนทุกท่านรายการนี้เป็นรายการสนทนาภาคภาษาพื้นบ้านล้านนาที่น้อมเอาสาระธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนาแบบพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นกรรมข้าวกรรมเครือกรรมบาเก่าที่มาในธรรมนอกธรรมเอามาอู้เอามาจากสนทนาธรรมกันและในวันนี้กรณีพิเศษอาตมาภาพได้น้อมนำพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมท่านผู้ชมรายการมายังพระธาตุเจ้าอินแขวนหรือว่าพระเจดีย์อินแขวนที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนาเป็นที่เคารพนับถือของคณะสัตยาญาติโยมทั้งในประเทศเมียนมาและก็ในประเทศไทยโดยเฉพาะพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมที่เกิดปีจอหรือว่าปีม้าก็พระธาตุเจ้าเจดีย์นี้ถือว่าเป็นพระธาตุเจ้าประจำปีเปิ้งประจำราศีปีเกิดวันนี้อาตมาภาพได้อยู่ที่นี่พร้อมกับท่านผู้เจ้าน้องกับคือท่านอาจารย์พระมหาสมการวชิระญาโนจากวัดกำมลพัชยารามบ่อแฮ้วตำบลต้นธงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนภาษา
นมัสการครับ
ครับเป็นยังไงต้องมาพม่าในคราวครั้งนี้
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแต่ครับครั้งแรกที่ได้มาที่ประเทศพม่าจริงๆแล้วพม่านั้นมาบ่อยแต่ว่าจะเป็นในโซนของรัฐฉานก็คือแถวแถวเชียงตุง
อืม ครับ
แต่ว่าครั้งนี้นั้นได้มาถึงย่างกุ้งหงสาวดี
อืม ครับ
แล้วก็มาถึงพระธาตุอินแขวน
อืมครับ
ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอย่างยิ่งพระอาจารย์ครับ
ครับผม
ได้มาแล้วก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่เริ่มแรก
อืม
หลังจากมาถึงแล้วเนี่ยเราได้หันบรรยากาศโดยรอบ
ครับ
รู้สึกว่าเป็นพระเจดีย์ที่สำคัญแต่แต่
ครับ
คนไหนบ่มีบุญแต่แต่นี่บ่ถึงนะพระอาจารย์ครับ
อืม
วันนี้ถือว่าเราท่านทั้งหลายมีบุญ
ครับ
และยิ่งกว่านั้นเอาบุญมาฝากญาติโยมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านตัว
ครับ
อนุโมทนาบุญด้วยกัน
ครับก็อยากจะให้ท่านอาจารย์เนาะเล่าเกี่ยวกับประวัติของพระธาตุเจ้าอินแขวนสักน้อยหนึ่ง
ครับ
เพื่อเป็นธรรมวิทยาทานแก่พี่น้องคณะสัตยาญาติโยมที่พอรายการอยู่
ครับ
อ่าบางคนอาจจะหูบางคนอาจจะบ่หูบางคนอาจจะเคยมาหรือว่าอาจบ่เคยได้มา
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์ได้เล่าสักน้อยนะครับ
ครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องออกตัวกันนะท่านอาจารย์เพราะว่ามาเป็นครั้งแรก
ครับ อืม
แล้วก็ได้ยินจากไกด์
ครับ
ได้เล่าให้ฟังส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จากการที่เรานั้นได้ศึกษาประวัติศาสตร์ส่วนหนึ่ง
อืมครับ
ก็ถือว่าเป็นเจดีย์ที่มีความสวยสดงดงาม
ครับ
แล้วก็เป็นสีทองทั้งองค์พระอาจารย์ครับ
อืมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตามที่ได้ยินได้ฟังมาเจดีย์นี้ก็จะมีรูปลักษณะเหมือนกับหัวของฤาษี
อ๋อ
ฤาษีนี้มีชื่อว่าฤาษีติสสะ
อื
นี่เพราะว่าอย่างศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์ครับ
มครับ
ถึงมีการสร้าง เป็นพระเจดีย์
อืม
ขึ้นมาได้
ครับ
เนื่องจากว่าฤาษีติสะนั้นได้เป็นผู้ที่ดูแลรักษาพระเกศาธาตุ
อืม อ๋อ
แล้วก็ฤาษีนั้นเอาซ่อนไว้ในมวยผมของตัวเก่า
ครับ
นี่เอาไว้ในมวยผมของตัวเก่าพอถึงเวลาที่ตัวเก่านั้นจะละสังขารท่านอาจารย์ครับ
อืมครับ
มีความห่วงแหน
ครับ
ในพระเกศาธาตุที่ได้รับมา ก็เลย
อืม
ปรารถนา
ครับ
ขอกับพระอินทร์ว่าอยากจะสร้างเจดีย์เพื่อบรรจุ
อืม
นี่พระเกศาธาตุ
อ๋อ
แล้วก็ขออธิษฐานว่าขอให้พระเจดีย์นั้นมีรูปเหมือนกับศีรษะของตัวเก่า ดังนั้นเราจะสังเกตถ้าเราดูจากพระเจดีย์
อ๋อ
ของเรานั้นพระธาตุอินแขวนเนี่ย
ครับครับ ครับ
ก็จะเหมือนกับศีรษะของพระฤาษี
อืม ครับ
พระอินทร์ก็เลยได้เสกแล้วก็เอาไม้เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าเอาไม้เนี่ย เสียบเข้าไปที่ ก้อนหิน นะลึกเข้าไปประมาณสามเมตร
อ๋อ สามเมตร
แล้วก็เอาพระเกศาธาตุนั้นบรรจุเข้าไว้
อ๋อ ครับเสียบตรงกลางเข้าไปอ๋อ
ครับเอาเสียบลงไป ครับเสียบลงไป
ครับ
ดังนั้นพระธาตุพระเกศาธาตุก็จะอยู่ในก้อนหิน
อืม
ครับก้อนหินนี้ก็จะรักษาไว้แล้วก็มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
ก็บ่ฮู้จะเอาไปไว้ที่ไหน
ครับ
ก็เลยเสกภูเขาขึ้นมา
อืม
เรียบร้อยแล้วก็เอาไปวางไว้มินเม
ครับ
นะจะตกแลบ่ตกแล
ครับ
นี่ถ้าบ้านเฮาภาษาพื้นเมืองก็จะตกแลมตกแล
อืม
เอามินเมไว้บนยอดเขา
ครับ
เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นที่น่าอัศจรรย์ครับอาจารย์
อืม ครับ
เฮามาสังเกตน่าอัศจรรย์
ครับ
สมัยก่อนนี้ได้ยินเปิ้นบอกว่า ช่องว่างระหว่างภูเขากับพระธาตุอินแขวนเนี่ย
ก้อนหิน อืม ครับ
ก็จะห่างกันประมาณสักแม่ไก่นั่ง
อ๋อ
หมอกไก่นั่ง
ครับไก่รอดได้
หลังจากนั้นครับไก่หลอดได้นั่งแล้วก็หลอดได้
ครับ เออ
หลังจากนั้นก็จะเล็กลง
ครับ
อาจจะชิดลงไปแหมหมอกนก
นอก
ตอนนี้นี่หมอกเส้นได้ที่จะหลอดได้
อืม เส้นได้อ๋อ
ครับ
ครับผม
แต่เจ้านี่มีโอกาสได้ไปก้มดูพระอาจารย์เกือบตกเขา
ครับ อ๋อ
<laughs> น่ากลัวครับพระอาจารย์แต่ว่าปีติใจปีติใจเป็นอย่างยิ่ง
ครับ อืม ครับ
ได้ปิดทองแล้ววันนี้
ครับ
มีความปีติใจอันนี้ก็เป็นประวัติที่คร่าวๆตามที่ภูมิหูภูมิธรรมที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ได้ฟังจากไกด์
ครับ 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 ครับ
ที่ได้นำเสนอให้เราท่านทั้งหลาย
ครับ
อันนี้พระอาจารย์ก็ลองเสริมแหมน้อยหนึ่งด้วยความรู้ภูมิธรรมเนาะ
ครับ ครับญาติโยมท่านผู้ชมรายการทุกท่านเป็นที่น่าสังเกตว่ามหาเจดีย์ในประเทศพม่านี่นะท่านอาจารย์ส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นพระเกศาธาตุ
ครับ ครับ เป็นเกศาธาตุ
อ่าเป็นเกศาธาตุก็คือส่วนที่เป็นเส้นผมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
นับตั้งแต่พระมหาเจดีย์ชเวดากอง
ครับแม่นละ
อ่าอันนี้ก็มีพระเกศาธาตุ
ครับเป็นพ่อค้าชาวมอญครับอาจารย์ได้เดินทางไปค้าขายที่ประเทศอินเดีย
และ ครับ อืม ครับ
ก็คือตปุสะกับพันลิกะ
ห้า
แล้วก็ไปเจอพระเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆ
อืม
ก็บ่ฮู้จับคออันยังพระองค์นั้นก็เลยประทานเกศาธาตุให้แปดเส้น
ครับ อืม ครับ
ครับก็เลยเอามาบรรจุไว้
ครับ นอกจากนั้นก็มีพระธาตุมูเตาอันนี้ก็บรรจุพระเกศาธาตุเหมือนกัน
ครับ เกศาธาตุเหมือนกันครับ
ครับ แล้วก็พระธาตุเจ้า อ่าอินแขวนนี่ก็
อินแขวนครับ
อ่าพระเกศาธาตุเหมือนกัน
ก็เป็นหนึ่งในห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของประเทศพม่า
ของประเทศพม่า
อ่าพระธาตุอินแขวนหรือว่าใจทีโย
ครับ อ๋อใจทิโยอ่านี่เป็นภาษาพม่า
ครับ ภาษาพม่าเป็นภาษามอญครับอาจารย์ครับ
ครับเป็นภาษามอญเนาะ
ครับแถวนี้จะเป็นชุมชนชาวมอญเป็นรัฐมอญครับ
อ๋อเป็นชุมชนครับอ๋อเป็นรัฐมอญโตย
ครับรัฐมอญเข้ามา
ครับ
แล้วก็มีความศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งเราสังเกตว่าเราเดินทางผ่านบ้านเรือนของเปิ้ลเนี่ย
อืม ครับ
เปิ้ลจะมีลักษณะบ้านพิเศษ
อืม
บ่เหมือนกับบ้านเฮา
ครับ
ฝาบ้านเปิ้ลเนี่ยก็จะมีกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยยื่นออกไปนอกตัวบ้านตรงนั้นคือว่าเปิ้ลจะเอาไว้ประดิษฐานพระพุทธรูปก็ดี
อ๋อ อ๋อครับ
นี่พระธาตุเจดีย์ก็ดีที่องค์เล็กๆจำลองเปิ้ลจะไปไว้ที่หั่น
อืม อ๋อ
เพื่อให้อยู่นอกส่วนของบ้านเพราะว่าเปิ้ลมีความนับถือในพุทธศาสนาอย่างค่ำคืนนี้เนี่ยเฮามาพระอาจารย์ครับคนนี่บ่น่าจะต่ำกว่าพันคน
อ๋อครับ อืม ครับ ครับ
มาสวดมนต์ตั้งแต่ละเด็กละอ่อนจนถึงผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่
อืม
ตะกี้มีโอกาสปะพี่น้องไตใหญ่
อ๋อ
จากเมืองเชียงตุงก็มาครับก็เลยไปทักทายเปิ้น
อ๋อเจียงตุงเนาะ อืม
ก็เป็นดีม่วนในงานครับ
ครับผม
จริงๆแล้วพระอาจารย์ครับผมก็อยากจะ ให้แนวคิดกับญาติโยมเหมือนกันว่า
ครับ
เฮามาสังเกตว่าการจะขึ้นมาสักการะกราบไหว้นี่เป็นเรื่องยากครับอาจารย์
อืม ครับ
บาจะขึ้นมาง่ายๆพระอาจารย์ครับตื่นเต้นก่อนวันนี้
ฮะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอย่างไรพ่องครับ
<laughs> ได้นั่งเสลียงมา
อ๋อดีก็ได้นั่งเสลียง
<laughs> ครับ ครับนั่งเสลียงมา
หามซีนะครับเนาะ
หามสี่ก็ใช้วิธีการนับประคำท่านอาจารย์
ครับ อ๋อนับประคำอธิษฐานจิตไป
นับประคำอิติปิโสเนี่ยก็นับเม็ดหนึ่งอิติปิโสก็นับเม็ดหนึ่ง
ครับ อ๋อแม่นละครับ ครับ
ได้ร้อยแปดจบหนึ่งรอบแล้วก็แหมได้แหมเกิงหนึ่ง
อ๋อครับ แล้วพระอาจารย์ได้อ๋อได้ร้อยอ่าได้รอบครึ่ง
รอบกึ่งของเส้นประคำ
ครับอ๋อของผมนี่ได้นักหน่อยเพราะว่าคนหามนี่มันยุดหลายที่
ฮะ อ๋อ
มันเหนื่อยครับ
ครับตัวน้อยอีกก็ยังเหนื่อยอยู่กะ
เขาเหนื่อยอยู่ครับอ๋อบอกฮู้ว่าเอากระเปกเหมือนกันก็ว่ามันแน่นทางในก็บอกฮู้นะ
อ๋อ ครับ เออแน่นตังในหรือว่าใครได้ติป
ครับ ก็ก็ว่าสงสัยถ้าจะยืดเยื้อเวลา
<laughs> ครับ
เรื่องของเรื่องเพื่อจะขายอันโคกครับ
ครับ
บังเอิญว่าอันบัซื้อสกรรม
อ๋ออินดู
<laughs> ครับเอาไว้ให้ติบวันกลับไปกันแล้วกัน
อ่า ครับ
พอเฮาขึ้นมาแล้วพระอาจารย์ครับปีติใจยิ่งกว่านั้น
ครับ อื ม
ขึ้นมาแล้วเฮาได้ไปสัมผัสองค์เจดีย์
ครับ
โอ้มันปราบปลื้มใจ
อ่า
มาสอนให้คนเฮาพระอาจารย์ครับ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นห้องว่าจุดที่จะสามารถจะตกได้ก็คือว่ามันมินเม
อืม ครับ
มันเหมือนกับชีวิตคนเฮานั้นแขวนอยู่บนเส้นได้
อืม
เหมือนกับพระองค์นั้นตรัสเอาไว้ว่าคนเฮานั้นบ่ควรที่จะประมาทโดยเฉพาะการดำเนินชีวิตพระอาจารย์ครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของการที่เฮานั้นควรจะสั่งสมบุญบารมีนักๆการสร้างบุญสร้างกุศลนักๆหลายๆพระอาจารย์
อืมครับ ครับ
เนาะโดยเฉพาะบ่ประมาทในวัย
อืม
บ่ประมาทในการดำเนินชีวิต
ครับ
บ่ประมาทในการศึกษาอันนี้เป็นส่วนสำคัญพระอาจารย์ครับนะเราจะสังเกตง่าย
อืม ครับ อ่า แล้วก็บ่ควรประมาทในบุญโตย
ครับในบุญในกุศลมันสร้าง
อ่า ครับ
บัดแน่จริงนี่บัดถึงบัดถึงใจดีโยนะครับพระธาตุอินแขวน
พระธาตุ ครับ มาถึงพระธาตุอินแขวน
นะแสดงว่าญาติโยมนั้นได้สั่งสมบุญได้มีบุญนักบุญหลาย
มีบุญ ครับ อ่า
และยิ่งกว่านั้นเฮาถ่ายทอดที่ญาติโยมได้พอตั้งบ้านตัว
อืมครับโยมที่อยู่ทางบ้านก็ได้บุญ
ถือว่า ได้บุญได้กุศลตัวถ้าใครอยากมาแอวนี่เจิญได้เลยเพราะว่าอย่างเป็นบุญใหญ่แต่แต่
ครับอ่า อ่า อืมครับ
นะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาควรจะเข้ามาสักการะกราบไหว้
ครับ
บ้านเฮาบ่มีท่านอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วมาแล้วมันก็ทำให้เฮานั้นได้ข้อคิด
อืม
หลายสิ่งหลายอย่างเรื่องของสติ
อืม
อ่าอย่างตะกี้เนี่ยเฮาขึ้นเสลียงมาอาจารย์
ครับ
สี่คนหามพระอาจารย์ครับ
สี่คนหาม
คนเฮาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
ครับ
เนาะมันเป็นสิ่งที่เออน่าคิดเหมือนกันว่า
อ๋อ อ๋อ
สี่คนน่ะหามเฮาอยู่
ครับ
เนาะสี่คนนี่หามเฮาอยู่ถึงวันนี้ถ้าเฮาบ่มีธาตุดิน
อืม ธาตุสี่
น้ำลมไฟ
ครับ
เฮาก็อยู่บ่ได้ต้องรักษาธาตุขันธ์
อืม ครับ
ด้วยความบ่ประมาท โดยเฉพาะเรื่องของการบำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดี
อ๋อ ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ๆครับพระอาจารย์
อืมครับไหนๆก็อู้เกี่ยวกับเรื่องของการบำเพ็ญบุญในทางพระพุทธศาสนาแล้วคนเฮาบัดเดียวเนี่ยก็มีหลายผู้หลายท่านที่ประมาทในบุญของตัวเก่าหรือว่าประมาทในวัย
ครับ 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 ครับ
บางคนก็ชวนไปวัดไปวาก็เออบ่ไปเถอะ
บ่ไปเตื้อหนุ่มอยู่ครับ
หนุ่มอยู่ อ่าพอมีแต่งงานแล้วก็ชวนไปวัดไปวาก็ต้องดูแลสามีภรรยา
ครับ พอมีลูกมีเต้า
เออ ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ครับพอเฒ่ามาแล้วไปได้ก่อน
เออ ก็ เลี้ยงหลานต่อ
เลี้ยงหลานต่อไปบ่ได้แต่เฮามาสังเกต
ครับเออ
ชาวพุทธที่เป็นชาวมอญที่ดูแลพระเจดีย์อินแขวนใจทีโยเนี่ย
อืม ครับ ครับ
จะมีตั้งแต่ละอ่อนจนถึงผู้เฒ่าผู้แก่เปิ้นจะมากันทุกระดับชนชั้น
ฮะ ครับ อืมครับ
ละเด็กละอ่อนก็ทำบุญสุนตานเปิ้นสอนให้ลูกให้หลานเปิ้นได้ทำบุญสุนตานเข้าวัดตั้งแต่น้อยๆพระอาจารย์แสดงว่าเปิ้นนั้นก็จะบ่ประมาท
ครับ ครับ อืม อืม
ในการบำเพ็ญบุญ
ครับ
เนาะโดยเฉพาะบุญในพระพุทธศาสนา
อ่าเนี่ยก็เลยจะถามต่อว่า
ครับ
บุญในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยแบบง่ายๆที่สุดเราจะเนี่ยใดดีเราจะปั้มเปงบุญอย่างใดดีนะครับ
ครับ ง่ายๆนี่บารมีพระอาจารย์ครับจะให้มันเต็มเปี่ยมสำคัญก็คือในเบื้องต้นเลย
อืม ครับ
ทานบารมี
อ๋อฐานะบารมีเออ
ครับพระเวสสันดรบำเพ็ญมาตลอดทานบารมี
ครับ อืม
วันนี้เฮาตั้นตั้งหลายได้มาญาติโยมที่จาริกมาพร้อมกับเฮาตั้นตั้งหลายก็ได้บำเพ็ญทานบารมีตลอดระยะการเดินทาง
ทานบารมี เออ
ศีลบารมีพระอาจารย์
อ๋อรักษาศีล
บำเพ็ญศีลเนาะศีลละไมบุญสำเร็จจากการรักษาศีล
ครับ ครับ
เฮามานี่ก็ทุกคนนั้นมีศีลมีธรรมเหมือนกันหมด
อืม
นี่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันดูแลใจใส่ซึ่งกันและกัน
ครับ เออ
ถือว่ามีเมตตาจิตเมตตาธรรม
อืม
แล้วประการสุดท้ายเอาง่ายๆภาวนาใหม่
ภาวนา ครับ
ครับเราจะได้เจริญภาวนา
อืม
สำคัญภาวนาแปลว่าอบรมใจเฮามาที่นี่เราก็จะได้อบรมใจตัวเก่า
อืม ครับ
นะเราได้หันอะไรอย่างต่างๆก็จะสอนใจ
ครับ
นะว่าคนเฮานั้นบ่ควรประมาทพระอาจารย์ครับ
ครับเออ
เฮามาหันบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นเปิ้นอยู่ลำบากกว่าเฮานัก
อืม
เฮานี้มาจากเมืองไทยเนาะพระอาจารย์
อืม ครับ
มีความเป็นอยู่สะดวกสบาย
ครับ
การค้าการขายก็ดี
อืม
การอยู่การกินก็ดี
อืม
แต่ว่าคนเฮานั้นบ่ชอบเข้าวัดเข้าวา
เออ
บ่ค่อยสนใจในเรื่องของการตานการรักษาศีล
ครับ
การภาวนาอบรมใจ
ครับ
เนี่ยสำคัญพระอาจารย์ครับ อืมเนี่ยสามข้อง่ายๆครับ
อืมก็คือ สามข้อทานศีลภาวนา
ครับ ภาวนาครับ
ปั้มเปงให้มันเต็มเนอะญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านอันนี้คือสิ่งที่ท่านอาจารย์สงกรานต์เปิ้นได้ฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของการบำเพ็ญบุญในทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ที่สังเกตหันได้แหมอย่างหนึ่งบนพระธาตุอินแขวนแห่งนี้ก็คือการปิดทอง
ครับ ครับ อ๋อปิดทองครับ
อ่าการปิดทองการปิดทองนี่คณะสัตยาญาติโยมที่ขึ้นมาณบริเวณนี้เนี่ยแม่ยิงเปิ้นมาให้เข้าไป
ครับญาติโยมที่เป็นผู้หญิงจะบ่ฮื้อเข้าใกล้พระเจดีย์
ครับ อ่าเพราะว่าเฉพาะป้อจ่ายเข้าไป
ครับป้าใจเข้าไปได้
ครับเหตุผลที่เปิ้นมาให้แม่ยิงเข้าแล้วครับท่านอาจารย์
ครับเป็นจังใดก็คือว่าผม สังเกตว่าพระธาตุที่